ด
ได้เลยครับ
พี่รงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตลาดบ้านเราค่อนข้างจะ bullish ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ เปิดมาปุ๊บเขียวปั๊บนะคะ ก็เขียวติดต่อกันมาสองวันแล้ว วันนี้เริ่มแผ่วๆนะคะ มีสัญญาณของการแกว่งในกรอบแคบๆนะคะ ขออัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะ ในวันนี้นี่กรอบเป็นยังไงคะพี่รองคะ
ครับสำหรับตัวของ sentiment นะครับของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับต้องเรียนว่าในช่วงต้นปีเนี่ยก็ถือเป็น timing ที่ดีนะครับในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราพิจารณานะครับในตัวของ SET Index เนี่ยอาจจะมีในตัวของหุ้นนะครับเดลต้าเนี่ยที่อาจจะทำให้ตัวของการประเมินนะครับในภาพของตัวตลาดอาจจะเรียกว่ายากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองเป็นภาพรวมของตลาดเนี่ยนะครับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ น่าจะยังขึ้นต่อได้นะครับแล้วก็ประเมินในตัวของแนวต้านนะครับสำหรับ SET Index นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับถ้าสามารถทะลุได้นะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับแล้วก็มองแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับซึ่งหุ้นที่เรียกว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมีหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวของโรงกลั่นนะครับที่มี sentiment ค่อนข้างดีครับผม
ค่ะสำหรับตัว เอส ห้าสิบ ตอนนี้จะเป็นซีรีส์ H นะคะ
ครับก็เป็นฝั่ง
ค่ะ
long นะครับกับแนวรับที่โซนบริเวณเก้าสี่สี่นะครับไม่ต่ำกว่า เก้าสี่ศูนย์เนี่ยนะครับการถอยลงมานะครับก็เป็นจังหวะของการย่อ long นะครับแล้วก็ให้แนวต้านนะครับเอาไว้ที่ เก้าเจ็ดห้านะครับถึงเก้าแปดศูนย์นะครับซึ่งก็จะมีแนวต้านของตัว SET Index ในแถวแถว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตรงนั้นเนี่ยเป็นด่านสำคัญนะครับแล้วก็ดูในตัวของแนวรับสำคัญนะครับที่ เก้าสองห้า นะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการ long นะครับที่โซนบริเวณ เก้าสี่สี่ ถึง เก้าสี่ศูนย์ ครับผม
ค่ะ ยังคงมองขึ้นอยู่นะคะสำหรับในช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะได้ค่ะ ยังไงขอตามต่อกลยุทธ์ในช่วงวันศุกร์นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี มองขึ้นต่อนะคะสำหรับ SET Index มีกรอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะคะ ถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ย แนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ถ้าดูในตัวของ เอส ห้าสิบ นะคะ ซีรีส์ H ค่ะนะคะจะมีจุดที่จะตั้งเข้าลองได้ที่บริเวณ เก้าสี่สี่ คือจังหวะนี้มองขึ้นนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ เก้าเจ็ดห้า และ เก้าแปดศูนย์ ซึ่ง เก้าแปดศูนย์ เนี่ย ถ้าไปเทียบกับตัว Set Index แล้วเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะคะ น่าจะเป็นต้านใหญ่ตรงจุดนั้นก็อย่างที่คุณธีรศักดิ์บอก ถ้าผ่าน หนึ่งห้าสามศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ย เซ็ตไป หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ตัว เซ็ตห้าสิบเนี่ยก็น่าจะเบรกเก้าแปดศูนย์ขึ้นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยังคงมองขึ้นนะคะ long ค่ะ เก้าสี่สี่ ยังไงก็ตามนะคะ ท่านนักลงทุนตั้งจุด stop เผื่อไว้นะคะ ให้ไว้ที่ตัวเลข เก้าสองห้า นะคะสำหรับในการเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ในช่วงต้นปีต้นสัปดาห์แบบนี้นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่เพิ่มผลตอบแทนนะคะ ให้สูงด้วยวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะ คือใช้ตัว ดี ดับเบิลยู นะคะ เข้ามาเพิ่ม leverage เพิ่มผลตอบแทนนะคะ ก็จะมีตัว ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับการมองขึ้นในรอบนี้นะคะ ก็คือ เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์สอง บี นะคะ ของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะมีสภาพคล่องสูงนะคะ ค่ายนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีค่า clearing สิบสองจุดเก้า sensitivity ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ก็ให้มาเทรดที่หมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ เขามีทั้งเซ็ตห้าสิบหุ้นรายตัวนะคะ มากมายให้เลือกนะคะ มีทั้งตลาดฮั่งเส็งฮ่องกง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ก็เป็นเพื่อนรับบทวิเคราะห์ฟรีได้สแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือ Search at ThaiDW ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถติดตาม ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้นะคะ ก็ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตาม